ใครกินข้าวเก่งนะ ใครกินข้าวเก่งนะ
เฮ้ยทางนี้ยกมือก่อนเลย
อ่ะ ไม่ได้กินก่อนแล้วไม่ได้กินสั่งมา อย่าไป เบิดไป เบิดไป
พ่อ พ่อ
จ้า
ตอนตอนป้าแอมป้อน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 ข้าวให้น้อง น้องก็อมตลอดเลย
หรอ
ใช่
แต่ละส่วนพอโอ้อยู่นี่ พ่อเอง
ร้อนเนอะ
ให้แบมตาให้แบมก่อน ให้เข้าไป หนูตาเอาลูกหนูตาเอา ให้ตาตาเอา ให้ตาตากินข้าวก่อน
รู้แล้วโอ๊ย
รู้แหละ
กินรอของหนูสั่งหนังอันนึง จะอมมือ
อันนี้คืออะไรเนี่ย
อันนี้คือ
ทำไมมันเดือดจังเลย
ข้าวแล้วก็อะไรนะ
มันก็เดือดใช่
สเต็กเปล่ามันสเต็กไหม
มันไม่มีที่ตั้งอ่ะ
ก็วางไว้พื้นนั่นแหละลูก หนูต้องช่วยตัวเองค่ะหนูต้องปรับตามสถานการณ์ลูก ชิมก่อนอันนี้เขาจะทำไงใครราดเหรอ โอเคใช่ไหม
ราดเลย เลอเป็นซอสแบบ ก็เอาผักออก
มาแล้วชิมเด็กๆมาแล้วน่ะ
งานชีพมาแล้วอุ้ย อันนี้อะไรอ่ะ
ชิมอะไรน่ะ แต่กรอบทุกอย่างเหมือน
ปลากับอันนี้ไงของเด็ก
ดูโตเกียวกินข้าวเองแล้ว
เก่งหลายพี่น้องเออ กินเขาก็เป็นเป็น
เมื่อคืนแม่ขอเราเนี่ยก็จะชั่วโมงหนึ่งอะไรมีกับวันแก
จะเข้าไปไลฟ์สดอยู่
เออหลานมันเงียบ
เริ่มเกิดอยู่
โอเค นาริตากินไหมคะ fish and chips
หืม
มันไม่มีส้มใช่ไหม
มี
วาย โคเบอร์ยังไงเลย แสดงว่าฉันไม่ตายกินน้ำแม่ ไลฟ์
กินซอยกันได้ห้อง
แบบนี้ก็ได้นะฮะ
แม่ตากินปลาไหมคะ
เอาอาปาก
อันตากินข้าวเองเด้อนี่ พี่ตากินข้าวเอง
โตเกียวน่าจะกินปลาอร่อยนะ อันนี้แต่ชิมปลาค่ะอันนี้กับซอสซอสหอมมากอร่อยมาก
เกียงไหล ว่าลองปลาให้ดู
เอามือออก มันก็ไม่ต่างกันมากเลย
ปลาร้อนลูก
กินไหมคะ
อืมกินเก่งแท้
กินเป็นปลาดะตา
อืมหนังอยู่ แล้วกด
เนตี้ชิมไหมให้ชิม หลาย
พี่รับได้หมดแหละ
เอาจะได้มาถึงญี่ปุ่นเนาะ
ของพ่อนะฮะ
พ่อ โอ๊ยไปแล้วไปแล้ว
อร่อยไหมคะ อร่อยไหม อร่อยมาก เดี๋ยวไอ้จ๋าจิ้มซอสจิ้มซอสจิ้มซอส
อ่ะช่วยซีดิช่วยซีดิ
ซอสนี่อร่อยมาก อย่างก็จะพิมพ์ซอสกินหมดเลย
ตอนเขาเดินมาก็ยกแก้วให้เขาดูสิ
เอามา เอานะ ชวนที่ละครับที่หมูเด้งมาแย่งกินแล้ว
จะแย่งกินนะเนี่ยจะกินก่อนนะ
เดี๋ยวให้อย่างเดียว
โอเคนะครับ กินข้าวก่อนนะคะ เอฟ ซี บ๊ายบาย จุ๊บด้วย จุ๊บด้วย ส่งจุ๊บด้วยหนุนจุ๊บหน่อย จุ๊บ จุ๊บ เรื่องปลาเนี่ย